ยังไม่หนำใจเทนฮากเล็งคว้าห้องเครื่องชุดขาว เสริมแกร่งแดนกลาง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่ แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัว โอเรเลียง ชูอาเมนี กองกลางทีมชาติฝรั่งเศส ของเรอัลมาดริดสโมสรดังในศึกลาลิกาสเปน มาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ แม้จะได้นักเตะอย่างเมสันเมาท์ อังเดรโอนาน่า และอีกคนที่จ่อเต็มที อย่างลาสมุสฮอยลุน แต่เอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ของแมนยูไนเต็ดก็ยังอยากได้ผู้เล่นใหม่เข้ามาเพิ่มอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ ในฤดูกาลที่แล้วเทนฮากมีเพียงคาเซมิโร่ห้องเครื่องชาวบราซิล ที่ยืนเป็นตัวหลักหน้าแผงแนวรับ ซึ่งทำให้ต้องหาคนมาช่วยงานในซีซั่นใหม่ที่กำลังจะมาถึง และชื่อของชูอาเมนีก็อยู่ในข่ายที่พิจารณาอย่างจริงจัง ขณะเดียวกันกองกลางเฟรนช์แมนต้องเจอกับอนาคตไม่แน่นอน หลังจากเรอัลมาดริดคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมและอาดากูแลสองกองกลางดาวรุ่งเข้ามาร่วมทีมได้สำเร็จ และยังมีนักเตะอย่างลูก้าโมดริชและโทนี่โครสขวางทางอยู่สำหรับชูอามานียังเหลือสัญญากับเรอัลมาดริดถึงปี สองพันยี่สิบแปด และมีค่าตัวสูงถึง แปดสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียว ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุกและคอมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ